สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาบอกวิธีดาวน์โหลด DLC 3 และทุกชุดนะคะของ Super Robot Wars 30 ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็เข้าไปที่หน้าเมนูเกมนะคะ แล้วก็เลือก Nintendo eShop ต้องเป็น ID Store ของญี่ปุ่นนะคะ เลือก DLC ที่ต้องการซื้อ แต่ของเกาลัดเนี่ยซื้อไปหมดแล้วนะ ก็จะเป็น Expansion Pack หรือ DLC 3 นั่นเอง ในราคา 4,400 เยน หรือถ้าเป็นเงินไทยนะคะ ก็อยู่ที่ 1,154 บาทค่ะ ใช้เหรียญเนี่ยหักส่วนลดได้นะคะ แล้วก็กดจ่ายด้วยอะไรก็ตาม แล้วแต่เราจะเลือกเลยค่ะ แล้วรอโหลดคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามา พอโหลดเสร็จแล้วก็จะเข้าเกมค่ะ รอดูนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง โดยตัวเก่ารัดนะคะจะดูจากเซฟสุดท้ายที่เก่ารัดเล่นทิ้งไว้นั่นเอง เพิ่มโหมด Super Expert Mode ที่เพิ่มระดับความยากแล้วก็เงื่อนไขใหม่ ได้ตาม part นี้ค่ะ Bonus Spirit of Blade Spirit of the Shot Spirit of Power และ Gift Expansion Pack ส่วนหุ่นกับภารกิจที่เพิ่มเข้ามาจะอยู่ในเนื้อเรื่องจ้า แต่ถ้าเล่นจบแล้วก็จะมีเพิ่มให้เล่นต่อได้เลยค่ะ The Bygone Day ภารกิจของพี่น้องอัชและเอช Our Five ภารกิจพิเศษ SRX The Door Open ภารกิจมิติเวลาของ Votom และชิคาเลียน
遠慮はしないよ。
行け、隼人。
これで決めてみせる。改札ブレード。どう。
The Hyper Fight ภารกิจมิติเวลาของ Grungust Crossover Door Unlock ภารกิจมิติเวลาของแวนอาร์ม เพิ่มภารกิจ on board มาอีก รวมไปถึงเพิ่มภารกิจกับศัตรูตัวใหม่อย่าง e c r u n c h e r ด้วย และจะมีภารกิจปลดล็อกเพิ่มมาอีกหลังการเล่น รวมทั้งหมดที่จะปลดภารกิจเพิ่มเข้ามา มีเพิ่ม Area Mission 20 ฉาก Mission เสริม 25 ฉาก Unit 10 ตัว Scope Dog 2 แบบ Ultimate Duncouga Red 5 Upgrade Getter Devolution 1 2 3 ชินคาเลียน 2 แบบ เพิ่มท่าไม้ตาย Blue One Full Burst Mode ฮักเคบาย 30 Rose Saber Open Break SRX SRX Full Burst อัตราความคุ้มเมื่อเทียบกับ DLC 2 เอาจริงๆสำหรับยูนิต DLC 3 เนี่ยมันไม่ได้ว้าวเท่า DLC 2 เพราะ Grungust กับแวนอาร์มเนี่ยก็เป็นตัวฟรีอัปเดตอยู่แล้ว แต่การใช้ Daigengar เนี่ยมาเป็นตัวล่อ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาแต่ Daigengar ถึงแม้จะมีท่าขี่ม้า
こんなところじゃ終われないのよ。
แต่ยูนิต Daigengar ไม่มีอันเซนไซเซอร์ให้เล่นนะคะ แต่ในไอเทมเนี่ยที่มีแถมมาในชุดนี้เนี่ยให้เยอะจริงๆ และเป็นของจำเป็นมากกว่า ความคุ้มค่าของ DLC 3 ชุดนี้นะคะ อยู่ที่โหมดการเล่นที่เพิ่มเงื่อนไขใหม่ๆกับเรื่องราวต่อเนื่องของ e n l a n g e r มากกว่านะคะ ก็ให้ 8 เต็ม 10 สำหรับ DLC นี้จ้า